ห้า นาทีวันนี้กับพอดแคสต์อัปเกรดความคิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Upgrade Your Mind รายการที่จะพาคุณเข้าใจความคิด และกล้าลึกไปให้ถึงตัวตน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจบางสิ่งที่น่ากลัว เพราะมันซ่อนลึก สิ่งที่อยู่ในหัว แต่เราไม่รู้ตัวว่ามันคิดแทนเราอยู่ทุกวัน
และสิ่งนั้นก็คือ อคติที่ซ่อนอยู่ในใจ บางทีมันมาในรูปของความเชื่อเดิมๆ ความรู้สึกอัตโนมัติ หรือการตัดสินใครใน สาม วินาที อคติไม่ใช่สิ่งที่คนไม่ฉลาดเท่านั้นที่มี มันคือธรรมชาติของสมองทุกคน คำถามคือ เรารู้ทันมันหรือยัง
โทนี่คะ ก่อนจะลงลึก เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อคติคืออะไร เพราะหลายคนคิดว่า อคติคือความเกลียดชัง หรือการแบ่งแยก แต่จริง ๆ แล้วมันแค่เป็นความคิดลัดของสมอง เพื่อให้ตัดสินใจเร็วขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ
ใช่ครับ อคติมีประโยชน์ในบางสถานการณ์ เช่น การเอาตัวรอด การประเมินอันตราย แต่ปัญหาคือ มันมักใช้ข้อมูลจากอดีต หรือจากประสบการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาคุณเห็นคนใส่ชุดสูทกับอีกคนใส่เสื้อยืด คุณอาจรู้สึกไว้ใจกับคนแรกมากกว่า แม้จะยังไม่เคยพูดกับเขาสักคำเดียว
และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า implicit bias หรืออคติที่ฝังลึกโดยเราไม่รู้ตัว มันฝังมาจากการเลี้ยงดู ประสบการณ์เดิม สื่อรอบตัว หรือแม้แต่คำพูดที่เราเคยได้ยินซ้ำๆ เราคิดว่าเราตัดสินอย่างมีเหตุผล แต่จริงๆ แล้วเราอาจแค่คุ้นกับบางอย่างจนเลิกตั้งคำถามกับมัน
ตัวอย่างที่เจอบ่อยมากคือ confirmation bias เวลาที่เรามีความเชื่อบางอย่างอยู่แล้ว สมองจะมองหาแต่ข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อนั้น และมองข้ามข้อมูลที่ขัดแย้ง เช่น ถ้าเราคิดว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ไม่ชอบเรา เราจะมองหาแค่สิ่งที่ยืนยันความคิดนั้น แม้เขาจะแค่ยุ่ง เราก็จะตีความว่าเขาเมินเราอยู่ดี
บางคนมีอคติกับตัวเองด้วยซ้ำค่ะ เช่น ฉันไม่เก่งเรื่องคณิต พอเจอโจทย์ยาก สมองจะบอกทันทีว่า เห็นไหมล่ะ ทำไม่ได้อีกแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้พยายามเต็มที่เลยด้วยซ้ำ
และที่อันตรายที่สุดคือ เราไม่รู้ว่าเรามีมัน เราไม่ได้ปฏิเสธเพราะดื้อ แต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราถูกโปรแกรมความคิดมา นี่แหละที่เรียกว่ากับดักเงียบที่ควบคุมชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว
งั้นคำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังมีอคติอยู่
ผมว่าก้าวแรกคือต้องกล้าตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเชื่อมันคือข้อเท็จจริง หรือความคุ้นเคย แค่คุณหยุดคิดแบบอัตโนมัติได้สัก สาม วินาที นั่นแหละคือพื้นที่ของการเปลี่ยนแปลง
อีกวิธีที่ช่วยได้มากคือ การฟังอย่างเปิดใจ เพราะเมื่อเราได้ยินมุมมองที่ต่าง มันเหมือนเราได้ส่องกระจกใหม่ให้กับความคิดเรา อาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็ได้ แต่เราเริ่มรู้ว่าความคิดเรายังมีที่ให้ขยายได้
สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้คือ อคติไม่ได้ผิด ผิดคือการไม่ยอมมองมัน เหมือนขับรถตอนกลางคืน ถ้าไม่เปิดไฟหน้า คุณไม่เห็นทาง ไม่ใช่เพราะทางไม่มี แต่เพราะคุณปิดไฟแล้วบอกตัวเองว่า ฉันมองเห็นดีอยู่แล้ว
และเราทุกคนก็มีพื้นที่ที่ยังมืดอยู่ในหัว สิ่งสำคัญไม่ใช่การพยายามลบทุกอคติ แต่คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง และกล้าพูดว่า บางความคิดฉันยังไม่รู้พอที่จะตัดสินมัน
สุดท้ายแล้ว ความคิดที่ถูกปล่อยให้วิ่งโดยไม่ตรวจสอบ อาจกลายเป็นกำแพงที่สูงที่สุดของการเติบโต
อคติไม่ใช่ศัตรู ถ้าเรากล้ามองมันตรงๆ Upgrade Your Mind สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ